วิดีโอนี้จะสอนวิธีการบันทึกข้อมูลลงทะเบียนคุมนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแล้ว แล้วก็ส่งข้อมูลมารอบันทึกข้อมูลลงทะเบียนคุมแล้วเนี่ย ข้อมูลก็จะมาอยู่ที่เมนูบันทึกข้อมูลลงทะเบียนคุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะวงเล็บไว้นิดนึงว่าแก้ไขไม่ได้ นั่นเท่ากับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถูกยืนยันข้อมูลมาแล้วจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อข้อมูลมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับหน้าจอจะมีอยู่ 2 ส่วนนี่นะครับ รายการที่รอบันทึกลงทะเบียนคุมหรือลงการ์ดนะครับ กับรายการที่บันทึกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะมีข้อมูลให้กรอกอยู่ 3 ส่วนนะครับ 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือเลขที่ฎีกา เลขที่ฎีกาเนี่ยเป็นเลขที่ฎีกาที่ทุกท่านเนี่ยไปตั้งฎีกาที่ระบบควบคุมการเบิกจ่ายนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านไปตั้งแล้วนะครับ และมีเลขฎีกาแล้ว ท่านสามารถที่จะเอาเลขฎีกามาใส่ตรงนี้ได้ ใส่เพื่ออะไร เพื่อที่จะอ้างอิง เอาไว้อ้างอิงว่าข้อมูลการเบิกฎีกานี้ประกอบด้วยข้อมูลการเบิกเหล่านี้นะครับ ที่เราตั้งไว้นี่แหละนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถอ้างอิงกลับไปได้นะครับ เพื่อดูเป็นประวัติ แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสหรือไม่ได้สนใจว่าเราจะเอาเลขฎีกามาอ้างอิงเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ หมายถึงว่าไม่ต้องใส่เลขที่ฎีกาจากระบบควบคุมจริงๆก็ได้ ใส่เลขอะไรก็ได้ เป็นเลขที่เรารันเองคุมเองก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีข้อมูลตรงนี้นะครับ ว่างไม่ได้นั่นเองนะครับ กรอกอะไรไปก็ได้ ถ้าเราไม่สนใจเลขฎีกานะครับ แล้วก็วันที่เบิกเงินนะครับ สมมุติว่ารอบการตั้งฎีกาครั้งนี้นะครับ เราตั้งฎีกาไปแล้ว แล้วก็เรารู้แล้วว่ารอบนี้เราจะเบิกเงินเมื่อไหร่ เราก็อาจจะมาใส่ข้อมูลตรงนี้ เพื่อที่จะเก็บเป็นข้อมูลไว้ดูหรือไว้ค้นหา แต่ถ้าเราไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ระบบก็จะ default หรือว่าตั้งค่าเริ่มต้นเป็นวันที่เราทำการจะบันทึกนะครับ อันนี้ผมขอสมมุติเป็นเลขที่เรารันไว้หรือเลขฎีกาเป็น 63/1 แล้วกันนะครับ แล้วก็ปีการศึกษานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วระบบก็จะตั้งค่าเริ่มต้นเป็นปีการศึกษาปัจจุบันนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบทั้ง 3 ส่วนแล้ว ยืนยันแน่ใจแล้วนะครับ ก็ให้กดที่ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับ บันทึกลงทะเบียนคุมหรือบันทึกลงการ์ดนะครับ คลิกปุ๊บแล้วก็กดตกลงนะครับ ทีนี้ข้อมูล ก็จะถูกบันทึกลงการ์ดหรือทะเบียนคุมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ระบบก็จะ generate นะครับรายงานออกมาให้เรานะครับว่าการบันทึกข้อมูลครั้งนี้เนี่ยประกอบด้วยใครบ้างที่เบิกนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเรามีแค่รายการเดียวนะครับ ตรงนี้ ระบบก็สรุปให้ว่าการเบิกครั้งนี้มีกี่คนนะครับ มีคนที่เบิกแล้วก็ รวมทั้งหมดเนี่ยกี่บาทนะครับ หากเราต้องการดูรายงานประกอบนะครับ คลิกที่ปุ่มพิมพ์รายงานตรงนี้นะครับ ระบบก็จะไปโหลดข้อมูลมาให้เป็น PDF นะครับ อันนี้รอสักครู่นะครับ ระหว่างที่ระบบทำการประมวลผล แล้วก็จะทำการ generate ไอตัวรายงานออกมาให้นะครับ การโหลดในครั้งแรกเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าการโหลดในครั้งต่อไปนะครับ ก็จะมีความเร็วมากขึ้นนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วนะครับ สังเกตตรงมุมซ้ายล่างนะครับ จะมีไฟล์ขึ้นมาละ1ไฟล์นะครับ คลิกได้เลยครับ คลิกเสร็จปุ๊บ หน้าตาของรายงานประกอบการเบิกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะบอกว่าถ้าเราใส่เลขที่ฎีกานะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าใครบ้างที่เบิกนะครับจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ เบิก 5 คนก็ตรงนี้ก็มี 5 คนนะครับ สามารถที่จะเซฟไว้นะครับ หรือพิมพ์ออกมาก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ PDF นะครับ นะครับ ก็จะมีปุ่มพิมพ์หรือให้ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ